มื้อนี้มะนาวสิมีเรื่องมาตั๋วสาวน้อยนาเนาะพี่น้อง สิมาตั๋วสาวน้อยนามื้อนี้นะ สั่งกล่องอันนี้มาพี่น้องเอ้ย สาวน้อยนาบ่ฮู้ว่ามะนาวสั่งหยังมาเนาะ แม่ถ้าละแกะ มะนาวสิไปถามสาวน้อยนาเบิ่ง ให้สาวน้อยนาทายว่าสิเป็นหยังเนาะพี่น้อง มันแพง มันแพงอะ แต่มะนาวก็แบบอยากแฮงแฮงพี่น้อง อยากแฮงอีหลีน่ะ อยากแบบอยากแฮงเลยอะ เงินบ่มีก็ยอมเสียเงินสั่งพี่น้องเอ้ย ในราคานะ เดี๋ยวสิไปเฉลยราคาให้พี่น้องฟังเนาะ มันแพงแฮงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยากแฮงแฮง ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะ มาพบมาพ้อกับช่องสาวลาวมะนาวส้มคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้มะนาวสิมีเรื่องมาตั๋วสาวน้อยนาเนาะพี่น้อง สิมาตั๋วสาวน้อยนามื้อนี้นะ สั่งกล่องอันนี้มาพี่น้องเอ้ย สาวน้อยนาบ่ฮู้ว่ามะนาวสั่งหยังมาเนาะ แม่ถ้าละแกะ มะนาวสิไปถามสาวน้อยนาเบิ่ง ให้สาวน้อยนาทายว่าสิเป็นหยังเนาะพี่น้อง มันแพง มันแพงอะ แต่มะนาวก็แบบอยากแฮงแฮงพี่น้อง อยากแฮงอีหลีน่ะ อยากแบบอยากแฮงเลยอะ เงินบ่มีก็ยอมเสียเงินสั่งพี่น้องเอ้ย ในราคานะ เดี๋ยวสิไปเฉลยราคาให้พี่น้องฟังเนาะ มันแพงแฮงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยากแฮงแฮง อยากอีหลีอีหลอน่ะ มีเงินอยู่ 700 พี่น้องเอ้ย เอาเงินครึ่งหนึ่งน่ะไปสั่ง เงิน 700 น่ะ เอาเงินครึ่งหนึ่งจาก 700 ไปสั่ง ไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นหยังพี่น้องเอ้ย แบบอยากแฮงจนอดใจบ่อยู่เลย บ่มีเงินก็ยังซูซี่สั่งมากินเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน สาวน้อยนาก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ ให้ทาย ให้ทายว่าแม่นหยัง ฮะ ทายถืกสิให้คนละครึ่ง แต่ทายบ่ถืกก็บ่ได้
ไปเรียน เรียนเฮ็ดอัน
ฮะ บ่มี บ่มี มาพี่น้อง มาเริ่มเลยจ้าพี่น้อง สิเฉลยราคาให้พี่น้องฟังเนาะว่าราคาเท่าใดเนาะ มีเงินในบัญชีเหลือ 700 พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอาเงินครึ่งหนึ่งน่ะ มาซื้อ อู้ มาลูกน้อยแท้สิอิ่มอยู่บ่พี่น้อง อู้ แม่เฮ็ดจั่งใดสิอิ่ม <sighs> พี่น้องเอ้ย ลูกน้อยแฮง เฮ็ดได้สิอิ่มบาดนี้เนาะ อู้ย จะมาลูกน้อยแท้เด้ อู้ ลูกน้อยคัก ลูกน้อยคักน้อยแน่ พี่น้องเอ้ย ย้านบ่อิ่มเด้ ปาดได้แท้เนาะ ปาด คำบ่อยากนี่บ่เรายอมซื้อแท้ๆ พี่น้องเอ้ย ย้อนความอยากเฮ็ดได้ซะเนาะ เห็นแต่เพิ่นกินในโทรทัศน์ ในโทรศัพท์ก็อยากนำเพิ่น โอ๊ย ตัวเองกะเนาะ ก็ลองมาเบิ่งดูบาดนี้ เฮ็ดได้สิอิ่ม สิบ่ตีกันซะบ่ สองเอื้อยน้องเนาะ คือพี่น้อง ตีกันกินทุเรียนเนาะ ทุเรียนบ่หลาย สิตีกันกินบัดนี้ แซ่บ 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 ป๊าด น้อยน้อย พี่น้องเอ้ย ทุเรียนนะ มะนาวสิมาพาพี่น้องมาปอกและมะนาวสิเฉลยเด้อ ปอกและมะนาวสิเฉลยว่าราคาเท่าไหร่เนาะ อู้ แต่อีตนพี่น้องเอ้ย ก็เข้าใจอยู่เนาะว่าทุเรียนมันแพงหั้นนะพี่น้อง แต่เฮ็ดได้ใดมันสิอิ่มหั้นนะพี่น้องบัดนี้ มันก็สิอิ่มบัดนี้เนาะ บอกว่านั่นกินแม่น ว่ามันหน่อย บ่อิ่มแน่นอน เอาจานมาให้แน่
บ่ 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 มาถ่ายเฮ็ด นั่งอยู่เฮ็ดเอง มาถ่ายก่อน
ถ่ายก็บ่ได้นั่นเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย ทำยังไงถึงจะอิ่มล่ะทีนี้ คือมันน้อยแท้ โอ้ ไว้คาบเปลือกก่อนนะพี่น้อง ได้คู่หนึ่งแล้ว ปอกงามอยู่เด้นะจ๊ะ อุ้ย ภูมิใจแฮงพี่น้องเอ้ย <coughs> ยังบ่อิ่มอยู่เด้อ บ่อิ่มก็ย่างกินพออยากๆ กินพออยากๆ บ่อิ่มก็ย่างเนาะพี่น้อง โอ้ย สะออนผู้ก็จะเป็นเจ้าของทุเรียนเนาะพี่น้อง เจ้าของสวนทุเรียนเนาะ อุ้ย เพิ่นสิกิน นี่พี่น้องเอ้ย คักแฮง ปอกไปนำ หอมกลุ่มๆ ไปนำ ຫັ້นแน่ ได้สองພູແລ້ວ ພູໃຫຍ່ແຮງ ປະຊົດເດ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ພູນ້ອຍນ້ອຍ. ພູນ້ອຍແຮງ.
ເດ້
ສອງເອື້ອຍນ້ອງຊິຕີກັນກິນທຸລຽນເດ້ພີ່ນ້ອງເດີ ມື້ນີ້ມາເບິ່ງເດີ ທຸລຽນບໍ່ພໍກິນ ມັນນ້ອຍແຮງ. ແປັບໜຶ່ງນະ ທຳຄລິບຢູ່.
ຄືບໍ່ໄດ້ວ່າໄດ້.
ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ <coughs> ອັນນີ້ໃຫຍ່ແດ່ຈັກໜ່ອຍ ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາແດ່ຈັກໜ່ອຍ ນີ້ໃຫ້ເບິ່ງໃກ້ໆເດີຈ້ະ ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາແດ່ຈັກໜ່ອຍ. ລູກທີສອງ ລູກທຳອິດໄດ້ສາມພູ ລູກທີສອງເລີຍຈ້ະພີ່ນ້ອງ.
ຍ່າງໄປແລ້ວ.
ແລ້ວໄປຊື້ອັນນັ້ນ ແມ່ນລະຍ່າງມາແລ້ວບໍ? ປອກຜິດປອກຖືກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແນວມັນກິນຍາກນີ້ມັນຕ້ອງແມ່ນມັນແຊບເນາະພີ່ນ້ອງ ແນວກິນຍາກ ແນວລາຄາແພງ ແນວກິນຍາກນີ້ເນາະ ແຊບບໍ່ວະ ມີແຕ່ຄົນຢາກ. ປອກຍາກແຮງ ມືແດງໝົດເລີຍຈ້ະ. ໂອ້ຍ ເຈັບ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂະໜາດສູບສະທຸລຽນ. ไม่ผ่านจ้ะ ปอกทุเรียนไม่ผ่านจ้ะ เป็นแม่ค้าขายทุเรียนไม่ได้จ้ะ เลือดมือย้อยหมดแล้วจ้ะ แຊบ กินไปปອກໄປ. ມືແດງເບິດເລີຍ <laughs> ມືແດງເບິດເລີຍຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຂະໜາດທໍລະມານໃນການປອກ ໜັກໜ່ວງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບອກຈະຍໍມຶງກິນໄປມານີ້
ເດີພີ່ນ້ອງ ພູສຸດທ້າຍແລ້ວເນາະຈ້າ. ແບບວ່າ ນີ້ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ພູສຸດທ້າຍແລ້ວຈ້າ. ໝາກທຳອິດນະສຸກ ໝາກຕໍ່ມານະບໍ່ສຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍຸງກໍກິນແລ້ວລ່າສຸດ. ໝາກຕໍ່ມານະບໍ່ສຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮີມໆ ຫາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີແຕ່ມືຜູ້ດຽວນີ້
ແຕ່ວ່າຂ້ອຍເວົ້າຄົນດຽວ
ກິນເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າກັບຜັກ.
ດຽວຊິໄປໃຫ້ເບິ່ງເມນູນີ້ແນ່ພີ່ນ້ອງ. ລາຄານັ້ນ 399 399 ໄດ້ສອງໜ່ວຍເນາະພີ່ນ້ອງ ແລະບວກກັບຄ່າສົ່ງ 49 ບາດ ພໍດີເປັນ 400 ກວ່າບາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ທັງເບິດ ລວມທັງເບິດທັງຄ່າສົ່ງນະ ພໍດີ 460 ບາດພີ່ນ້ອງ 460 ປາຍບາດ ລວມຄ່າສົ່ງໄດ້ສ່ຳນີ້. ສຸກໝາກໜຶ່ງ ອີກໝາກໜຶ່ງບໍ່ສຸກ. ມີແຕ່ພູນ້ອຍໆ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພູນ້ອຍແຮງ ນ້ອຍກວ່າກຳປັ້ນ ພູນ້ອຍແຮງ. ອູ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິຕີກັນກິນຢູ່ດອກ ທຸລຽນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ມາພໍກັນກິນ ສອງເອື້ອຍນ້ອງຕີກັນກິນແທ້ໆ ມື້ນີ້ ມື້ນີ້ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພູນ້ອຍໆ ໄດ້ປະມານຈັກພູ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ພູທີຫົກພີ່ນ້ອງ ສ່ຳໂປ້ມື.
น้อยหนึ่ง ได้บ่หลาย โอเค คุ้มบ่หรือบ่คุ้มก็บ่ฮู้ เพราะว่าเฮาก็สิเคยซื้อมากินเนาะพี่น้องเอ้ย คุ้มบ่คุ้มบ่จัก เฮาก็สิเคยซื้อมากิน กะบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่ามันแซ่บเนาะนะ คุ้มบ่คุ้มบ่จัก ฮู้แต่ว่ามันแซ่บนะ กะไปทำการกินกันเนาะจ้ะพี่น้อง ขอกราบสวัสดีและสบายดี ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจ เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า ไปตีกันกินทุเรียนสองเอื้อยน้องเนาะ บ่อยากให้พี่น้องเห็น บ่อัดคลิปเนาะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวสิตีกันหนักนะพี่น้อง ย้านพี่น้องรับบ่ได้ พี่น้อง บ๊ายบายจ้า